အိုအိုသွားရောဟိုဖုရားရဲ့ဟိုထုထားရဲ့ယုတ်ယုတ်ထုရောနော်ဖုရားတွေရောသူသတင်းညွတ်ပြီးရင်လာပြောသရောမယ်ဆိုရယ်ဗျာသူသူလာမယ်တဲ့ဗျာဟုတ်ပါဟုတ်ပါဟာကံကံစောဖလာတန်စပ်ထေငုံငုံနော်ဆောကာဆာဆောကာ

เตไม่เลดีกั่มหเนี่ยางในกูอ๋อมีมีนกมีกาจอมันเสรงไปว่าแต่มไม่เมื่อวันตุกูุกโกโก้น่แน่บนเมื่อวันเย็นงเมื่อวันรับ เอเตรียมสิเจ้หาบ่ลืมโอเงินคําประมาณนี้ในมรณะกันน่ะจับกับพี่สุขเอามือเจ็ดอ่านี่กอันปนก็กมเ่เัง้นนีสิเตรียมชื่อเขาไปคลืมอ่ะอนีย้อน่ะติเงินคําปังมอยู่ดอมูลกที่เมื่ออยู่เดือนนึงตั้งเกเงินกประมาณน่ะอาโลมามกสุ มาหมดเตรียมจีบลืมอ่ะาคนนั้นพวกคนนี้ในชติดียวเดียเบืหมกกำกัมันอันมันเก็บในห้องไหนอ่ะภาในชาติภนีในะเติว่าเม่ตาไว้ว่างโกคุณนั่งว่าปาพอมกันเจ้าหมูเลยผองแม่ตายเลย

Sen so yin ma

đề thỉnh minh rằng sinh sinh sắc cam mọi ta nó no.

เป็นกังสินกันการเรกานสา พัเลยครักกันเยนาะสาธุสาุทุกนกลงมาลอยหันนอเมือฮอดลาตั้งใจกัมหมกฟุกคาเป้กอยไปลงมือเออไล่ไล่หนหนออดเย็นได้ทึงสองวันสองวันเนอเขาหน่งเมื่อไม้คัดเจีนเนีขานิ่มิดในี่ยมือมันสุดจอใะไเมือดีลอยเลนี่ยเนี่ เขาัเ่เช้าวันหนึ่งะจะเขากำามันจ้องว่ายว่าบบปางวันนั้นฮีังมาเขาเ่เเรทมือถึงก้อมือตั้งปางสร้างเขากากาตือมือกึ่งกัป่นมือตั้งในก็ไหลโยมือตั้งเก่าห้อนั่นหนอกับนั่นก็นั่นโตองให้ปามหรือตั้งในไงจำๆนั่นเดี๋ยวมื่อวันนั้นแต่กย่างนั่นโต๊ะใข่ปามมช่วยบอกกา การลอยเลี้งอ่ะ,อะ,อะคุณบอกมาเมืงอมงหอในวันนั้นในพยาธรรมมันเฮ็ดตีเมืองหอในจ้องจกักมันมันมีเมียวมันอ่ะ,อะมันถึงได้เจ้าแต่หน้ารู้แจหนุ่มเมืม่อลุ่มลาปนี่หนึ่งเนอครั<อ>บจัดเก็เมืงองหอหนี่งมาเขานี้มีคาเฟ่เดี๋ยมันมีกลุ่มลุงนาก็อมูอมันเหยื่เลือเก็บเออขึ้นเตียนปะหลังพระลานนางนั่นขึ้นเอาคำเจ๊กติดเลยเขานำนำยาคำกับเฮ็ดไปเลยแล้วจ้องมันก่อนแอ๊ด แยงยางลูกนมอครับถุงยำเพียวเออเพวหน่อยเมืองเกิดเท่าล่ะได้ครับไหน่อยเพียวช่างแข็งปอพอเทาพวกนัะเป็นเนี่ยวจ้ากันว่าไม่พอปอเทาเนี่เป็นเนี่ยวจ้าจิ้หรือว่าพอเท่าอ่ะจำเป็นเช่เออจำเป็นเช่นจะพอพอเทาแทงก้ามหนาจังหอังกาเออจังหอังกัเี่ยจ้าเมืองเมืองหยอเมือยอเอนะครับเยว่าปั่นกับปั่นมาจนในเมืองพงในเป็นมือเดือหมกชัด จำวันเกิดมากไหเมื่อวันปีไหนํำอธิษฐานว่้แต่ในเมื่อผู้ฐานนี้พราะเมื่อผู้ฐานนี้ยเปนมื่อจำอินยาลัโยเพราะเขายามันมีตันคุณเอาคํำเขาก็ถามหาเขาเอาดูเจนดูเมื่อเสงคำเออเพราะเมื่อทสงคำเขาปอกมาเนี่ยเออเจอละกางมีเออเขาเขาไปว่าใครอนนั้นก็วาเสทงคำขีวินเอาละเข้าไปว่าใครปอกมาเขากำอธิษฐานเนี่ย อยู paid, ่ในสามปีวันนี้ยย่อมไปจังวาเจอทีไหนในสังถูกสั่งปร่อยเยปุ่นก้อยผีมันห้าอ่ะจุดมาจํามาอยู่ก้อยก็เหลวหลังก้อยกหลวห้จังครจังหลัดกลางคืนมันมากบ้านหลัดมาก้อยตาเผาผิดเขาก่เขาพิดเขาบางคนเผาลืมเอาในวึดอันนหนหุนากานีนกับป่องเดิอดหมูแน่ันหันเนีเอามาหินปว่นตกในเออก็ม่ยินเสียงทีเติร์กงนหอันในหุนากานทำานี้ ผู้ชานะ่ะเปียกปึง้งเลยคนนะ่ะค oh. ือใช่ฮะกันนอนจอมหมาก็มีนะ่ะไอ,อ้น,นั่นมันมานอนมานอนตีจองนะั่นฮะว่าเออจองในตีนอนเป็นเห็ดปัญหาวะอันนี้เขาเดี๋นอนอ่ะเพื่อกันนอนกันขึ้นชูป,ปินบุญเจ้าเป็นเพลไม่อยู่ในเยิ่งกันนอนจอมหมาเก่อนเออเขาก็เป็นหมาจะก,ก่อนวันนี้หมาว่าหมูแมงชัตะวาเขาเลยเกิดมาหมดใดว่าเขาเลยเต็มเต็มอารมณ์ bỏ số linh hả nó cả à long nụ phực, à long nụ kiều à long mà lâm bình a long trang trang nó trang sa tan à tan nó ừ mấy câu câu ở phù mà khắp hết thêm à nhân ở cam thêm bờ làm gì cho biết số khăm nghe nè ừ mi hồ cả ở chứ... Dân ở chè chả chuột bàn chuột câu miêu A kiều long à long linh à. ในวัาตีเน็นตีทอดีแม่ตัวเปี้ยวๆก็มีกุ้งโสูไม่อยู่ไรนั่นมันผีใบปุ่นเฮาอาจจะเปียวรับตาตัวเลือกมันทูทูชันชันปากมันมันทูชันมันเปลกปลื้มมันขึ้นมาเปียนอาช่างอาช่างปีในในเลือดลมในดีกับลายมันอุปยขาอะไรก็เมียวตายก็อะไรอยู่ก็อะไรตายมาไหนก็อะไรตายมาพูดก็อะไรอยู่ก็อะไรเปลี่ยนก็อะไรหมอไว้เจอก็หมอไว้เจอในอยู่ยาบอกคนห้างไม่เจอ เหมือนจึงงายเปลียหมดละไม่เจอมันจชงแผ่นชดตินไม่เจอมันเึงนังดินเมืองไม่เจอเหมือนเึ tem, right. ิงยืนนั่นนะยืนในกคนเขาเดยเป็นอันเดียวกันนะเปิ้ลหยิบเปิ้ลย้ำจาเขาฟ้องน้ำในก็มันถูมันเน่ามันก็ว่าไทยในก็มันมาหางลมพระราบเนเจ้าสนเจ้าลาหูลาเมนะไม่เจอเหมือนห้องไม่เจอเหมือนดินเหมือนน้ำเหมือนไทยเหมือนลมอากาศถัดกลางหาวมที่สุดที่เสียงเจะห้องมที่สุด xét vào và tôi định tôi ở mình này ha tí này hắn là hắn ta là hắn ít đây mà nắm hắn này có đây ta là có chỗ của ba khả năng anh ấy sẽ trả ba tu sa tu sa tu ba số này hắn chăm hao tôi mình hú tiệp ta tiệp hú để về am ti cho nó phò không thể khoe bên am cho อะไย้อนหลกันใน่ขนาดแลจะฟีาก็มีการตังตั้ง่ากันเดี๋ยวนี้เขาเรวาไม้รับเปลี่ยนเดอน1เดิ12พวกตั้งจิงจิงถ่เดิน12เลยเดิน12ต้องออกมือทำนอเมืออย่างมืองปู่อ่จะิสีพิกมาถึเขาก็สีพิกาใครจะอคงนีมาพอดีนเลยเมื่อแล้วขนาดพกลัวออกมือยิงถุงเลมันไปไปง่ายๆยมันติดปั่นอยู่ทั้งในตั้งอยาน มือตั้งใบลิงอย่ขนาดไวเล็งมือในมือทางการดีในเห็นฝันมือดังน้ำตกตัดนี่เห็อันคำจะมีเมียวหนึ่งอันกองมูวันจริงขึ้นจองเมืองหนองเจ้าสาวเมืองหนองเนี่ยมันห่างห่างหายไหวอันอันนั้นน้องไก่เฮ็ดลูกซื่อเขียนนั่นมันเอานั่นเจะสี่ห้าเออนั่นน่ะจองกับมันรวมตัวเลยเป็นอือเป็นหาจองกับมาท่านเป็นเก้าเลยเคยปั้งเคยไปเชื่อคำกับปุดกาดดังเป็นกมาท่าน ข้อตั้งสองเมียวกรรมฐานเนยมันตั้งกรรมฐานมุงคุณแสต่อฮะกรรมฐานข้อแท้มันเป็นอันเดียวกันเหรอเป็นอันเดียวกันเนี่ยมันเข้มถ้าเป้ก็เป็นตังเป็นอย่างนั้นกรรมฐันงูกำมานี้แต่มันเงยแต่มันดูเห็นเห็นเอ็นหนึ่งเอ้วก็มึงพงดูุดปังจ้าเปียกมือเปียตาล่าเหมือนปีนั่นขนาดต้อาเอาตั้งปรลองตั้งใจกูไม่เมียวกูภาษาไม่เปียดตานั่งตาล่าทางกรรม ตั้งวันเกิดคาเฟ่ลตั้งวันเกิดกันยันผิดปังมือมือปืดตาลาในรูหลุ่มหนักสุดเน่รมมันนังเมื่อดิมันชิบวันนาดนมันหลายชิวันอะที่ย่ะกันดาก็ุกนั่งกระลาน้ำตาตกในมันหันอมันขันใจเจ๊วะวะนี่ดิสอนกระถาเท่อหนึ่งมือคาเป่เป็นท่าน่อยน่้องไว้น่ะ

Nahu candang, nahu suriyang, yang, nahu suri yang, pemuncet se, se, bantami, se, bentami, bentami, nipana satu, nipana satu, acitang, acitang, tanha kayang, tanha kayang, berarakan.

สัวิธีวิสันตุสังโฆก็วินาศตุมาเดียพวจนตุตริยสกิติกายุโกภวาวิวาดนาสุนิสันิสัมวุฑาปะไสโนสัตตาโนตมะอุดันตุอายุวโนสุขัมบาลานาดูสตาดสต้องต้องดานจัดกวัญชูเป็นโอเป็นลูกเขาเขาก็ยำเป็นลูกเป็นนานสูมันนี้อติตย์อาองจะกวัญวันหลังในมันมาจอมกันนะรักษาตัวลึกๆ ตัวเขาอยากไปต้วยตื่นด้วลึกๆตัวจะไปสู้คำว่าดัวลึกๆปรมีทุกปรามีแม่ยบ้านไงไงไม่สิทไม่ก้นสืบก้นปรมีเนี่ยมันมันไงไงมาจ้งหน่อกันสืบกันกับกาติ๊กเดี๋ยวในเขาอธิษฐานตัวยเนียอยู่แค่งสิบปีสิบปีเนี่ยมันอายุเขานี่ในจัตตารมันหกสิบหกหกสิบหกมันตายอ่ะเพราะว่าจัตตามันชื่อในห้องกกตายเหรอหนี่ยแต่เมื่อคุณมือก็้นดีอ่ะ กันอยู่อะไรก็คือว่าดีกันนะจังกุศลคนเฮาคนเฮาเนี่ยเพรามีกุศลมี่ปรมีเนี่ยอยู่ปากปีก็อยู่เป็ดไรก็คนเฮาหลุงมีปรมีมีกุศลอยู่ไปซุ่มมือซุ่มบันกันในวาจำเฮาน่ะ วันหนึ่งเย้าวันหนึ่งป้นกว่าวันหนึ่งเย่าวันหนึ่งป้นกว่ามันคืนยามป้นกว่าวันืนึงยามป้นกว่าป้นกาหลไหลป้นกว่าหลาหลตั้งต่มาติ่งติ๊กย้านอกตั้งต่าติ๊กติ่งเย้นอมันยามข้าวยามไหลกว่ามันยามเข้ายามไหลกว่ากัดน้ำไหลกัดน้ำไหล ถ้าจะเหตุการณ์ีกู้โซเจเหตุการณ์ีก er ู้โซจุนนการบาปเมิกจุนการบังเมิเลิกเหตุการณ์ดีีเลิกเหตุการณ์ดีรีเมี่เจอมดเสวตัเชถ้เจอมดเวตัสเอยากไปจอมเจอรอผ้าอยาก้ปจอมเจอรอผ้ายาตังตุกข่ายาตังตุกข่าจัใจตัอชาจังใจตัอซายาตังตุกข่ายาตังุกข่าจใจโมหะจังใจโมหะย่าตังตุกข่ายาตังตุกข้า จอมเจหมันมาหน้าจัมเจมันมานายาดังตุกข่ายาดังตุกข่าจมเจตัดหาจอมเจตัดหาจอมเจอวิจารัอมเอวิชาราดังตุกข่าดังุกข้ารอผากลงยันรอผ่ากลงยันคนตั้งขีพ mm ันธ์เลือไหมคนตังขีพันเลือไหมรอทากลงยันรทรากังยันคนตั้งขีพันเหลือไหมคนตังขีพันเลือไหมมอห้ากลงยันมอหากังหยันคนตั้งขีพัน์เหลือไหมคนตั้งขีพันเลือไหม ลิบานัสาลิบานัสาไปเซยออดูซาดูซากันเบิ่งลายๆนะไปเข้ากรรมทงคืนนึงนมุกุกจิเจ้าออกไว้นะออกกันแพุ่นเฮ็ดให้ศักดิ์สิทธิ์ตนจุมนะอก็ยากน